ทำไมไม่ควรซื้อกองทุน IPO ถ้าไม่อยากโดนหลอกต้องดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Investment 101 by Beauty Investor นะคะ วันนี้ค่ะเรามาทำความรู้จักนะคะ เกี่ยวกับการซื้อกองทุนในช่วงของ IPO นะคะ ว่ามันคืออะไร ทำไมเราไม่ควรซื้อตอน IPO นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ IPO นั้นนะคะย่อมาจาก Initial Public Offering นะคะ ซึ่งก็คือว่าการเสนอขายหุ้นนะคะ หรือว่าหน่วยลงทุนครั้งแรกให้กับนักลงทุนทั่วไปนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นการ IPO หุ้นนะคะ ราคาเสนอขายเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับแต่ละบริษัทเลยค่ะ แต่สำหรับกองทุนรวมในบ้านเรานะคะ มักจะเสนอขายที่ราคา 10 บาทนั่นเองค่ะและนิกกี้นะคะก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยโดนธนาคารผู้จัดการสาขาเซลล์หรือว่า RM นะคะมาชวนซื้อกองทุน IPO กันอยู่เป็นประจำกันเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะนิกกี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเราไม่ควรซื้อกองทุนในช่วงของ IPO กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะกองทุน IPO นั้นนะคะเราจะไม่ทราบราคาของสินทรัพย์ที่ลงทุนอย่างชัดเจนค่ะโดยเวลากองทุนเปิด IPO นะคะมักจะเปิดเป็นช่วงเวลานะคะไม่ว่าจะเป็น3วัน5วันบ้านเราค่ะซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถรู้ว่าเงินที่เราซื้อไปนั้นนะคะทางผู้จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.เนี่ยจะนำเงินไปลงทุนกองแม่นะคะหรือว่าหุ้นตอนไหนนั่นเองค่ะถ้าเป็นช่วงที่กองแม่หรือว่าหุ้นปรับตัวลงนะคะแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะได้ของถูกนั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อวันที่หุ้นขึ้นนะคะเราก็อาจจะได้ของแพงนะคะหรือว่าติดดอยนั่นเองค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะคะจนเราเนี่ยมักจะได้ยินคำพูดกันว่าเดี๋ยวค่อยซื้อหลัง IPO เพราะว่าราคามันมักจะต่ำกว่า10บาทค่ะ อย่างที่2ค่ะเราจะต้องเสียเวลานะคะมากขึ้นเพื่อศึกษากองทุนนั้นนะเพราะว่าเราไม่สามารถประเมินผลงานของทีมบริหารค่ะหรือว่ากลยุทธ์ต่างๆว่าเก่งไหมดีจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นกองหุ้นไทยนะคะกองทุนหุ้นไทยเนี่ยเราก็จะยิ่งไม่สามารถวิเคราะห์ผลงานที่ผ่านมาได้เลยนั่นเองค่ะซึ่งก็ต่างกับกองทุนที่เคยออกมาสักพักแล้วนะคะซึ่งเราสามารถดูผลการดำเนินงานย้อนหลังได้นั่นเองค่ะส่วนในกองทุน IPO ที่ไปลงทุนในต่างประเทศนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเสียเวลากันสักนิดนึงนะคะไปดู Master Fund นะคะหรือว่ากองทุนแม่นะคะเพิ่มเติมว่าผลงานเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะ timing นั่นเองค่ะของการออกกองทุน IPO นะคะอาจจะไม่ใช่ timing ที่ดีนักนะคะเพราะว่าเวลาทางแบงก์หรือว่าทางบลจ.ต่างๆออกกองทุน IPO นะคะแต่ละกองเนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเขาเนี่ยมักจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก2ถึง3เดือนนะคะกว่าจะออกกองทุนแต่ละกองออกมาได้ค่ะซึ่งตอนที่มีการคัดสรรกองทุนนั้นๆนะคะแน่นอนค่ะว่าทางบลจ.เนี่ยก็ต้องหาที่น่าสนใจจริงๆนะคะโดยเฉพาะในแง่ของผลตอบแทนที่ผ่านมาค่ะโดยจะต้องน่าสนใจในระยะเวลาสักประมาณ 1-3 ปีนะคะแต่ด้วยระยะเวลา 2-3 เดือนกว่าจะสามารถออกกองทุน IPO ออกมาได้นะคะอาจทำให้เลยจุดที่น่าสนใจหรือว่าน่าเข้าไปลงทุนแล้วก็ได้นะคะซึ่งจะส่งผลทำให้เราซื้อของที่ราคาแพงหรือว่าติดดอยกันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเวลาบริษัทเลือกกองแม่มาออก IPO นั้นนะคะมักจะเลือกกองที่มี performance ดีๆมาให้ดูกันนะคะและนิกกี้ก็เชื่อว่าคงไม่มีที่ไหนนะคะเลือกกองที่มี performance แย่ๆออกมาจริงไหมล่ะคะเพื่อนๆค่ะซึ่งก็จะตรงข้ามกับการที่ซื้อถูกขายแพงนั่นเองนะคะแล้วกองทุน IPO เนี่ยอาจจะไม่ใช่กองทุนผลตอบแทนที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นๆก็ได้นะคะเพราะอาจจะมีกองทุนอื่นที่ออกมาแล้วก่อนหน้านะคะที่มีผลการดำเนินงานที่ดีกว่าได้เช่นกันค่ะข้อที่4นะคะก็คือว่าเวลาที่ทางแบงก์หรือว่าบลจ.ออกกองทุน IPO นั้นนะคะมักจะมาพร้อมกับความคาดหวังนะคะว่าจะได้เงินลงทุนในปริมาณที่เยอะๆนั่นเองค่ะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้เซลล์หรือว่าพนักงานขายมาขายกองทุนเพื่อนๆนะคะเขาก็จะพยายามนะคะโน้มน้าวนะคะให้เราซื้อกองทุนนั้นๆค่ะทั้งที่บางทีเนี่ยอาจมีกองทุนอื่นๆที่เหมาะสมกับการลงทุนณขณะนั้นมากกว่าค่ะเอาละค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยมักจะโดนหลอกนะคะนิกกี้บอกเลยว่าโดนหลอกนะคะซึ่งก็คือว่าเซลล์นะคะมาบอกเพื่อนๆว่า NAV 10 บาทเนี่ยถูกมาก NAV 10 บาทถูกมากคือต้องใช้เสียงนี้เลยนะคะและกองอื่นนะคะกองไหนๆที่มี NAV เกิน10 บาทเนี่ยราคาแพงนะคะที่นิกกี้บอกเลยนะว่าทั้งที่จริงแล้วนะคะความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เซลล์มาบอกคุณแบบนี้นะคะถือว่าผิดทั้งหมดเลยค่ะถ้าเซลล์คนไหนนะคะพยายามที่จะน้าวโน้มคุณแบบนี้นะคะหรือว่าบอกว่าราคา NAV 10 บาทเนี่ยคือราคาถูกนะคะนิกกี้บอกเลยว่าเซลล์คนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้เพียงพอนะคะหรือว่ารู้นะแต่ว่าร้อนยอดไงจนไม่สนใจนะคะเขาเรียกคำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกค้าเลยนะคะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเซลล์แบบนี้นะคะนิกกี้แนะนำเลยค่ะว่าเลิกคบไปก่อนเลยค่ะเลิกคบไปเลยนะและสำหรับใครนะคะที่ยังสงสัยอยู่นะว่า NAV 10 บาทเนี่ยถูกหรือแพงนะคะนิกกี้ได้ทำคลิปเรื่องนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถตามไปดูในลิงก์ด้านบนนะคะแล้วก็ description ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะกองทุน IPO เนี่ยก็ยังพอมีข้อดีอยู่บ้างนะคะไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียนะคะการซื้อกองทุนในช่วง IPO เนี่ยมักจะมีข้อดีตรงที่ว่าโดยส่วนใหญ่นะคะทางแบงก์แล้วก็ทางบลจ.ต่างๆเนี่ยมักจะมีโปรโมชั่นในการลดค่าธรรมเนียมตอนซื้อให้นั่นเองค่ะเอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแน่นอนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ